หอยคางยกยกดูอืม
ต้องเอาไปใช้ต่อ
ลูดดิลูดลูดสวัสดีครับนะครับ สวัสดีอีกวันหนึ่งนะครับ ครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านลงมาทะเลนะครับ ไปหาหอยกันนะครับ ตอนนี้ก็คือบริเวณที่เราอยู่นี่ก็จะเป็นใต้ถุนสะพานนะครับของอีกวันหนึ่ง ซึ่งวันนี้เราจะมาหาหอยนะครับ โดยได้โอกาสเลยถือกล้องลงมาเดี๋ยวถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ทางบ้านดูด้วยนะครับ ว่าการที่เราอยู่ทะเลเราหาอะไรได้กินได้บ้างนะครับนะไปกันเลยครับ อุปกรณ์ของเราก็จะมีถุงนะครับ ถุงแล้วก็สวิงนะครับ แล้วก็ไม้ตะเกียบนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะไปแทงหอยนะครับ จะเป็นหอยพวกหอยจ้าวหรือหอยคางอะไร เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะครับ วิธีเอาแล้วก็อยู่ยังไงนะครับ ว่ามันอยู่แบบไหน จะเอาวิธีใดนะครับ เดี๋ยวไปดูด้วยกันครับครับ ตรงนี้ผมมาเจอหอยอีกเป็นกระจุกหนึ่งนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ แต่มันไม่ใช่หอยที่เราต้องการนะครับ เห็นไหมครับ เราจะไปหาหอยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นหอยตาวัว แล้วก็หอยจอบนะครับ นี่ตรงนี้นี่หอยนะครับ ตรงนี้จะเป็นหอยจอบนะครับนี่หอยจอบเยอะมากเลย แต่วันนี้เราไม่เอานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหมู่มวลอ่าเม่นนะครับ เม่นดำนะครับ เป็นอันตรายนะครับ ทางที่ดีเราอย่าไปยุ่งกับเขานะครับ แต่ทีนี้ว่าตรงนี้มันมีหอยหอยนมสาวอยู่ตัวหนึ่งนี่ครับ ตรงนี้ผมชี้เดี๋ยวผมจะเอาเม่นออกนะครับ ถ้าแนะนำก็อย่าไปยุ่งกับเขานะครับนะเวลาโดนทิ่มมันจะปวดมากนะครับ นี่ผมจะคือผมจะเขี่ยเขาออกนะครับ ต้องใช้ไม้เขี่ยนะครับ อย่าไปใช้มือจับไปหยิบหรืออะไรเป็นเด็ดขาดนะครับ อันตรายมากจะแทงจะปวดมาก นี่ก็คือผมจะเอาให้ดูนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหอยนะครับ นี่มีเนื้อด้วย นี่เขาจะเรียกหอยนมสาวนะครับ นี่เป็นหอยนมสาวนะครับ วิธีเราจะเอาเนื้อก็คือต้องเอาไปต้มนะครับ แล้วก็ต้องไปแค่เอาเนื้อมันนะครับ ลักษณะของเขาก็จะเป็นนี่ครับ หอยนมสาวครับนะ เขาจะเรียกหอยนมสาวนะครับ แต่วันนี้ไม่เอานะครับ ไม่เอาเราก็ปล่อยคืนเขานะครับเดี๋ยวเขาก็ไปของเขาเอง เราจะไปเอาที่เราจะเอาก็คือครับที่ผมจะพาทุกท่านไปเอาก็คือเป็นหอยคางนะครับ ที่ว่า ตามตลาดทั่วไปที่เขาไปขายเป็นหอยคางหรือหอยหวาน แล้วก็พวกหอยเจ้านะครับ หอยเจ้าตาล นะครับ จะได้มากได้น้อย หรือจะได้ไม่ได้เดี๋ยวก็ไปกันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่เมื่อกี้เป็นหอยนมสาวนะครับ ซึ่ง เอามาให้ทุกท่านดูแต่ไม่เอานะครับ เดี๋ยวเรา จะไปหาหอยตาวัวกัน หรือไม่ก็ หอยเจ้า นะครับ ที่ว่ามันกินง่ายๆนะครับ ไปกันเลยครับ อืม นี่เขาจะเรียกหอยตาวัวนะครับ หอยตาวัว นะครับ ที่หลายๆ คนนะครับที่เราจะเห็นกันว่าตัวนี้ก็จะเป็นเบี้ย นะครับ ฝาคือฝาตาวัวนะครับ ที่ความเชื่อของแต่ละคน มันก็คือหอยนะครับ แต่นี่คือ นะครับ เป็นหอยตาวัวนะครับ แต่ไม่เอานะครับ ไม่ใช่สิ่งที่เราตามหานะครับ ไม่เอา เดี๋ยวปล่อยคืนไว้เหมือนเดิม ไป ไปกันต่อครับ เจอแล้วครับ ที่เราตามหา นะครับ หอยที่เราตามหา เห็นไหมครับ เห็นตรงปลายนิ้ว ชี้ผมไหมครับ นะเดี๋ยวผมจะหยิบให้ดูนะครับ สังเกตดีๆนะครับ นะนี่ น้ำใส เป็นหอยคางนะครับ นี่ครับ สิ่งที่เราตามหานี่ก็คือหอยคางนะครับ ต้มนะครับ แค่เนื้อเอาไปทำยำ หรือว่าจะกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดสุดยอดนะครับ หรือผัดกะเพราหรืออะไรก็ได้ นะครับ หรือย่างนะครับ มันจะมีความหวานหอม มีเค็มนิดๆอร่อยนะครับ ลองดูครับ ได้แล้วครับ ครับ หลังจากที่เดินมานะครับ มาเจอหอยจาวอีกตัวหนึ่งนะครับ ทีนี้ผมจะใช้ไม้ตะเกียบนะครับ ว่าหอยจาววิธีเอาหอยจาวจะเอาแบบไหนนะครับ เพราะว่าเขาฝังตัวอยู่ในดินต้องใช้ตะเกียบนะครับ มา มาดูกัน นี่นะครับ สังเกตที่ที่ที่ ปลายไม้ผมนะครับ นะ ตรงนี้นะครับ ปั๊บ นะ อ่า นะครับ พอรู้สึกว่าเขาหนีบแล้วครับ นะครับ พอรู้สึกว่าเขาหนีบนะครับ อ่า เราก็จะดึงไม้ตะเกียบ นะครับ แล้วก็เขย่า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  เขย่าขึ้นมา แล้วน้องเขาก็จะขึ้นมา นี่ครับ เป็นไงครับง่ายไหมครับ นะครับ สังเกตดูดีๆเขาจะมีท่อ ท่อหายใจเขานะครับเรียกว่าปากหอยนะครับสองท่อขึ้นมานี่นะครับแล้วก็แหย่รูใดรูหนึ่งก็ได้นะครับแหย่ลงไปในรูในในในแนวทะแยงแบบนี้นะครับ นะครับ คือการหาหอยจาวนะครับ นะครับแต้มสองของเราคือหอยจาวนะครับไปกันต่อนะครับ ใส่สวิง นะครับ สวิงเนาะ นะครับ นี่ครับ เจออีกตัวแล้วนะครับนะครับ ครับเราจะแย่ เราแย่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็เขย่าเขย่า นะครับเราเขย่านะครับ นี่ ขึ้นมานะครับ นี่ครับ ตัวที่สองครับหอยจาวตัวที่สองนะครับมาแล้วนะครับ เป็นไงครับ นะ นะครับถ้าอยากสัมผัสชีวิตทะเลมาลองดูได้นะครับ นะครับ ใส่ สวิง นะครับ ก็เป็นตัวที่สองนะครับนี่ ตัวแรกของเรา นะครับสองแต้มแล้วนะครับ ไปครับ ไปกันต่อครับ เจออีกแล้วครับมามาดูกันเดี๋ยวแช่ให้ เขียบนะครับ นะครับรู น้ำกระเพื่อม ปั๊บ นะครับอ่านะครับถึงแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะมาเขย่ากัน เขย่ากันว่าน้องเขาจะขึ้นมาไหม นะครับเออ นี่ครับ นี่ ขึ้นมาแล้วนะครับ นะครับตัวที่สามของเรา นะครับ นะ ก็ยังเหลือไม้อีกนะครับอ่ะ หรือถ้าเราหมดเราก็จะชักออกได้นะครับแล้วก็เพื่อที่ว่าเราจะเอาไม้ไปเสียบ ตัวใหม่นะครับถ้าเวลาเราเจอ นี่มาแล้วครับ สูงขึ้นมา ถือไว้ ถือ อืม อย่าลืมนะครับถ้าใครชอบนะครับใครชอบ ก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวก เรานะครับ ก็ถ้ามีคลิปอะไรดีๆก็จะถ่ายทอดให้ชมนะครับเป็นวิถีการหาอยู่หากิน นะครับของวิถีชีวิตของริมทะเล หรือไม่ ก็คอมเมนต์มาถามดูนะครับว่า ทำยังไงวิธีเอาหอยยังไงคอมเมนต์ใต้คลิปมานะครับเดี๋ยวก็จะบอก นะครับวิธีหาหอยหรือไม่ก็ถ้าใครผ่านมาที่ช่องแสมสารนะครับมาเที่ยวช่องแสมสาร นะครับก็อยากจะสัมผัสชีวิตการหาหอยนะครับ เม้นด้านล่างมานะครับ เดี๋ยวถ้าว่างเดี๋ยวจะพาหาครับ ตัวเล็ก โอเคแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมาแทงกันนะครับไป แทงแล้วนะครับแทงแล้วเรียบร้อยนะครับทีนี้เราก็มาเขย่า อะไรเนี่ยดูป่ะนะ ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่รูนี้ไม่ใช่ เดี๋ยวเราจะมาเขย่าอีกนะครับ นี่ครับขึ้นมาแล้วครับ นี่ มันเสียบลูกชิ้นเลยนะครับ โอเคนะครับนะ เดี๋ยวเราก็จะทำการหากันไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นหอยคางครับ เห็นไหมครับ นี่นี่นี่ตรงปลายนิ้วอ่ะ ผมจะล้วงนั่นหอยคางกินเยอะ ครับนี่เป็นหอยคางครับ การที่เราหานะครับวิธีจะเดินหาหอยเราต้องคอย ช้าๆนะครับเดินช้าๆค่อยๆเดินนะครับเพื่อที่ว่าถ้าเราเดินเร็วน้ำมันกระเพื่อมแล้วปากหอยมันจะ ปิดรูปุ๊บเราจะมองไม่เห็นโดยการที่ว่าเรามองไม่เห็นปากเขานะครับ ถ้าเราเดินแบบธรรมดานะครับการหาหอยเขาจะอ้าปากมันจะมี อ่าสองท่อนะครับท่อหายใจของหอยนะครับเอาไว้ดึงดูดพวกอาหารที่ว่ามันปลาพวกลูกปลาอะไรเล็กๆไปเพื่อที่ว่ากินอาหาร นะครับก็สังเกตที่ปาก ง่ายๆนะครับเดี๋ยวเราก็จะดึงเอาได้เลย นี่นี่อีกสองรูเนี่ย มาเขี่ยเม่นออกที่ลูกนี่ นี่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  ปากดำๆนี่ เขี่ยเม่นออก
โหไม่อยากแทงอ่ะ
เขี่ยได้ออก มันหุบเลย อืม หอยหวาน นี่หอยหวาน นี่เป็นหอยหวานนะครับ นี่หอยหวาน โอ้โห หอยหวาน นี่แหละครับ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีครับกับการหาอยู่หากินกับทะเล นะครับเราหาแค่พอกินนะครับเราไม่ได้เอาไปขายอะไร นะครับ ถ้ากินไม่มีหมดหรอกครับนะถึงเวลาหากินเราก็มาหากินนะครับ ยามว่างนะ ไปหากันต่อครับ นี่ครับ เจออีกรูแล้วนะครับ มา ปั๊บ ต้องให้เร็วนะครับ ให้ให้ เขย่าเขย่าเขย่าให้น้องหนีบก่อน แล้วก็ดึงขึ้นนะครับ เอาอันนี้ดิ เอาอันนี้มาโบกดิ เอาเอาขึ้นไม่ได้มันติดไอ้นี่
ไม่น่าใช่
นี่นี่นี่ข้างขวดนี่ ข้างขวด เฮ้ยอะไรนี่ตัวอะไรนี่ ว้าวว้าวว้าว นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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  เจอแล้วนะครับ ปั๊บ ครับเก็บไปเรื่อยๆครับ นะฮะ ไปครับ ของกลางยกยกดู ก็เอาไปใช้ต่อ รูดเลยรูดรูด ผมแทงไม้ไว้แล้วนะครับ เป็นหอยคางนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหอยหวานนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไม้ ตะเขียบเขี่ยขึ้นให้ดูนะครับนี่ นี่ครับ เป็นหอยกระปุก นะครับเดี๋ยวมาดูผลงานกันนะครับ สำหรับ การหาหอยของเรานะครับนี่ โอ้ยได้ไม่ใช่น้อย นะครับเอาดึงไม้ออกนะครับ นี่ ส่วนนี้ก็จะเป็นหอยคางนะครับ หอยจาว หอยจาว นะครับ อันนี้ก็จะเป็น นะครับ ไม้นะครับ ครับผมก็ไม่มีอะไรมากครับนะก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทางบ้านนะครับที่ที่ขอมานะครับทำให้ชมให้ดูแล้วนะครับว่าการหาหอยของเราและการใช้ชีวิตอยู่ในใน แถบคนริมน้ำนะครับเขาหากินกันยังไง นะครับ แล้วก็วิธีหาหอยนะครับ สังเกตหอยแบบไหนนะครับ วิธีเอาใช้แบบไหนนะครับ ก็อย่างนี้ครับนะ ง่ายๆนะครับนะอย่างที่เห็นนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะไปทำกับข้าวแค่นี้ก็โหเยอะแยะแล้วครับเนาะไม่ต้องไปซื้อเขานะครับ หาเองได้นะครับ พวกนี้ก็จะเป็น หอยคางนะครับ เรียกหอยคาง นี่หอยหวาน นะครับ นี่หอยหวานเปลือกมัน นะครับนี่หอยกระปุก นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ